ดูทุกคน Jeg glemmer min hatt
อ้าว
i bilen.
ไป กำลังรถแค่นั้นน่ะเดิน
เดี๋ยวกลับ
กลัวกลัว
Men de går så långt.
วันนี้วันเสาร์ วันนี้วันเสาร์ยังเป็นวัน Midsummer Day อยู่นะทุกคน บางร้านก็ปิดเนาะ เปิดแต่แบบร้านอาหารร้านกาแฟอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่น้อง นี่แหละอเล็กว่าอร่อยเหรอ10 โครนนะ ใส่เกลือเยอะเค็มอ่ะ
Har du på Jag har inte haft någonting.
อเล็กชอบ
Blundar du med den? Eller, ja, blundar. Ja,
ไก่ย่าง
det är korn, vad heter det?
Nej, jeg liker ikke brød.
Jag visste att det är vete här, samma som vete, jag tror det är samma.
Sann.
Ja, men det stod att det var vete, men jag vet inte, jag såg inte, men här ser. Men det såg lite mindre ut.
Ja. กาแฟ 10 โครนเนาะ
Ja, det är dyrt.
ที่โครนนะ
Nej, men mamma, hjälp.
70 โครนเนาะถูกเนาะ
Hjälp.
คือกินนี่ไง กินเฟรนช์ฟรายใช่ไหม ทุกคนดูนะ
Nej.
เดี๋ยว
Nej.
Vi ser litt då
Nej, jag vill inte.
Vänta.
Jag vill inte.
Göra det magen, magen också. เอาถือเสื้อ ดูทุกคน กระดุมไม่ใส่ ใส่ไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว
And that size large.
ทำไม ไม่ใส่กระดุม มันปิดไม่ได้เหรอ มันติดพุงอะ
มันปิดได้
<laughs> มันติดพุงวะ
แต่ว่ากางเกงมันเล็กไป
Det som är synd alltså man kan dricker skit, det kan man plocka på.
ไม่เอา เล่นกันเนี่ยนะ พามาร้านเอ็กโคทุกคน
En var.
พามาร้านเอ็กโคร้านที่ใหญ่ที่สุด
En var.
ของถูกๆ ถามว่าถูกไหมก็ถูกกว่าร้านอื่นๆ
Just อันหอม 7,000 M2
7,000 ตารางเมตร เล่นกันนะ
Vem? Dag. Vem? Va?
ดอกไม้ ไม้สวยๆเลย โอ้ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียสวยเนาะสีม่วง ฟ้า สีชมพู สีแดงอะไรก็ว่าไป สวยมาก ถูก ผ้าคลุม นุ่มดี นุ่มดี ถูกถูกถูก
Old Mac.
ไอ้รถไฟโบราณนะจ๊ะทุกคน เก่าแก่มาก นานๆจะเห็นตรงนี้ทีโอ้วันนี้เขา
Old just for show.
คน จะพาไป ว่ายน้ำ ที่แม่น้ำหรือว่าทะเลสาบบ่ ที่เขาเรียกกันนะทุกคน นี่เห็นไหมรถจอดเยอะแยะเลย คือมันนี้มันร้อนมากทุกคน 29 องศา ถือว่าร้อนนะ ร้อนมากจริงๆ เอา
Här var inne.
ฟ้า
Såg bilen åkte längre bort.
อ๋อ
Bä.
<laughs> เห็นเบแล้วทุกคน <laughs> อันนี้เป็นแพะจ้ะ อันนี้ไม่ใช่แกะ แพะ
Just det. Just det.
ตรงนี้เป็นฟาร์มนะทุกคน ลงไปนู่น ลงไปนู่นก็จะเป็นแม่น้ำ ทำไมต้องขึ้นไปอ่ะลูก อ้าวพ่อล่ะ อ้าว บรรยากาศดีดีทุกคน คือถ้าเป็นช่วงเวลาหนาวนี่คือที่นี่คือหนาวมากเพราะว่ามีแต่ป่า มีแต่ป่ามันเลยจะหนาวมากทุกคน ลงไปข้างล่างนี่ที่เป็น รั้วกั้นนี่เป็นฟาร์มแพะแกะม้าทุกอย่างจ้ะทุกคนตรงเนี้ย
ทำไมอะไม่อยาก
แว่นตาไว้ไหน
น้องไม่อยากนั่งเรือกับผม
เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินตลอดเวลาทุกคน
ฮะ ครับทำไมต้อง
อเล็ก
มันสนุกดี
ไม่
ในนั่งเรือ
ถึงว่าจะสนุกแต่เราต้องใช้เงิน
นั่งเรือ
เราไปทำอะไรก็ได้ที่มันแบบฟรีก็ได้ อย่างว่ายน้ำเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ลูก
Hva? Hva? Hva?
นี่อย่างล่ะ <laughs> นี่อย่างล่ะ <laughs> เขาก็บ่เข้าใจเฮา เฮาก็บ่เข้าใจเขาพี่น้อง
Jag tror han säger follow me.
<laughs>
Nej,
อะไรนะ เอาบอลอะไรมาเล่นก็ได้ครับลูก
Ja, men vi kan bruka vatten.
โอ้ยหอม หอมเขาปิ้งย่างอีก <laughs> เมื่อวานเขาหอมเราวันนี้เราหอมเขา <laughs> ตรงนี้เป็นห้องน้ำทุกคน ขึ้นมาชำระล้างตัวได้ ห้องน้ำ ที่ทิ้งขยะขวดต่างๆ โอ้ดอกดาวเรือง โอ้ยดอกดาวเรืองใหญ่มากทุกคน สวยมาก ดอกดาวเรืองสวยมากทุกคน ดู ใหญ่มาก เอ้ย อ้าวพ่อมาทีหลังทำไมพ่อได้ไปก่อน นั่นไงวอลเลย์บอลชายหาด
Men vi spelar.
ก็ไปเล่นกับเขาได้ลูก ไปแจมเขาได้ โอ้ยคนเยอะมากทุกคน <laughs> มันสดชื่นน่ะ ถึงมันร้อนแต่ว่ามันสดชื่นมากอ่ะทุกคน ซ่อนเหรอ คนเยอะมากอุ้ยชอบชอบชอบคนเยอะ เวลามาเล่นน้ำ เนี่ยเล่นตรงนี้ได้ แต่อย่าไปโดนหัวเขาแค่นั้นนะลูก <laughs> หนาวไหม หนาวมาก เย็น Kall. <laughs>
Big white, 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 big, big white thing.
Big white.
Whale.
Whale.
Val.
Wall.
Världens största fisk. Den som springer vatten. And white.
แบ่งครึ่งกันนะ ป๊าป๊า ตากแดด ข่อยตากลม
Vad heter inte val? Val? Wait.
ปลาวาฬ
Ja.
ปลาวาฬ
Att the big one white one.
คือแบบคืออะไรเนี่ยสองสี
Ja, men look det.
ดูรอง ถุงเท้ารองเท้า คือเนาะ
Ja, jag kommer. Fast det känns som du har heldress på dig.
เดินก่อนนะ cold.
Kallt som fan.
น้ำมันเย็นมากอะ ดูแต่ละคน คนเยอะมากทุกคน มาว่ายน้ำมาพักผ่อน มา ปิกนิก เหมือนหมูไหมนี่ หมูตอน ขาวจั๊วะเลยไม่ต้องโกนขนเลยเนี่ยดู ขาวจั๊วะเลย
Not often you see a white cow.
<laughs> หมูกำลังสิถือขาพี่น้องเบิง
Vit gris.
<laughs> คักแน่จ้ะ เบิงนี่ผู้หนึ่ง นอนดากอีแม่เบิง นี่คือขี้เกียจกว่าเขามาถึงที่แล้ว
Nej, ge mig den.
ไปว่ายน้ำ
Det var inte jag som ville gå. Det var han.
นี่ก็
Får inte jag sola, mamma?
ไปกับพ่อดิไปกระโดดน้ำตรงนู้นนะ
Jag kollar, han hänger inga. Får inte jag också ligga i solen?
ไปอเล็กลูก ไปดิ
Jag väntar på någon. Men jag ska sola.
ไปว่ายน้ำกับเขา
Vi solar. Vi solar. Nej, jag solar i ansiktet. Jag ska sola. Aj! Ah.
Det är fan 1 miljon täckte ansiktet.
Ska vi hyra båt?
เครื่องบิน
För dagspris och klockan är 4 redan.
Ska vi åka hem då? Va? Hyra för...
อยู่ใกล้สนามบินไงทุกคน อยู่ใกล้สนามบินก็เลยได้เห็นเครื่องบิน กลับแล้วทุกคน คนหนึ่งไปคนหนึ่งมา มาเย็นๆก็ไม่ค่อยจะร้อนมากเท่าไหร่ หาอะไร อันนู้นแพะ นี่แพะ ไม่ใช่แกะ วันนี้ไม่เห็นแกะเลย ไป เดิน เดิน ธงชาติสวีเดน หนึ่งปลาคือเก่า กินกับน้ำพริกปลาล่มปลาร้า
มีผักกะหล่ำ
ไปหยิบน้ำพริกปลาร้ามาหน่อยนะ
นี่ligger på bordet.
ปลานิล สุกบ่ดอก สุกอยู่มั้ง ข่าตะไคร้ก็ไม่มีทุกคนเอ้ย มีแต่ใบมะกรูด จ้าทุกคนได้ปลาสวายหนึ่งแล้วก็ได้ผักหนึ่งนะจ้าอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าจ้ะเฮ็ดแป๊บๆเลยจ้ามีข้าวเหนียวเมื่อวานนี่เด้อทุกคน ไปกินข้าวแลง ถึงขนาดต้องเปิดพัดลมกันเลยทีเดียวทุกคน ร้อนมาก จ้าทุกคนวันนี้ หนุ่มๆกินทาโก้นะจ้าทุกคนจ้านี่เลือกเอาตามใจชอบเลย นี่ มีผักมี แตงมีหัวหอมใหญ่มีซอส
มีทุกอย่าง
มีข้าวโพดมีชีสมีไวท์ครีม
มีอะไรที่ชอบ
อันนี้เป็น ไก่ผัดผงทาโก้นะทุกคน
กินกิน
อันนี้ก็แผ่นเนาะแผ่นกรอบ ตามที่เห็นจ้ะทุกคน ไปกินข้าวแลงกันทักทายกันนะจ้า
โอ้ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุขสบายไหมผมสบายดี
สวัสดีครับทุกคน
กินข้าวแลงจ้า
Det blev nog. Jag tyckte den var
Du fuskar.
Jag
ตักแล้วก็คลุกๆแล้วก็ใส่แผ่นแล้วก็กินแค่นั้นนะจ๊ะ
ครับ
ซื้อสำเร็จมาเนาะ ง่ายๆจ้ะ
วันนี้ทำเองก็ได้ ทำอันนี้โอ้2 วัน
2 วันอะไร
ถ้าทำอันนี้เอง
แผ่นน่ะเหรอ
เดี๋ยว
ซื้อเข้าก็สะดวกดี
ง่ายดี ชีส
เอาแผ่นหยิบให้พ่อหน่อยได้แผ่นนะ
Vilken ska du ha?
พ่อชอบแบบไหนเอาจานมาใส่แผ่นให้พ่อ
Vilken ska du ha?
Bra.
Bröd.
Jag lägg båda två här, kan jag lägga på tallriken.
ทอดถลอกอบสิ
โอ้ทำแบบนี้ทุกคน
Salsa.
แบบไหนอะครับ
แบบนี้
แล้วทำไงต่อคลุกเลยใช่ไหม
ครับ มีอะไรอีกปะไม่
ผักกาดแก้วอ่ะลูก
มัน
ไว้แกล้มเหรอ
อันนี้มีข้าวโพดด้วยให้มันได้เรื่องเรื่อง เรื่องเรื่อง
ดูทุกคน
ทำไมติดกระดุมแค่เม็ดสองเม็ดเองเหรอมันร้อนขนาดนั้นนะเล็ก ไปว่ายน้ำมาให้ไปว่ายน้ำน้ำมันเย็นจ้ะแต่อากาศร้อนมากแต่น้ำมันเย็นมากแล้วก็หนาวด้วยขึ้นมานี่หนาวสั่นกันเลยทีเดียวทุกคน
ครับ
นั่นแหละ
ต้องเป็นแบบนี้ทุกคน ถ้าทุกคนอยากใส่ ก็ใส่ไปทุกคน
ใส่อย่างนั้นเลย
ใส่ต้องใส่เยอะ
ต้องใส่เยอะเหรอ
ทำอย่างนี้ทุกคน
โอเคใส่แค่นั้น
ใส่อะไรต่อ
ก็ถ้าอยากใส่ เอาไวท์ครีมอีก
ดูทุกคน
ชีสราดข้างบนอีกโอ้โหไม่ต้องแล้ว <laughs> กินเลยบ่
ก็กินเลย
โอ้โหเป็นตาแซ่บเนาะ
ทำอย่างนี้ทุกคนอย่างนี้ก็อย่างนี้ ไม่เอาทำอย่างนี้ เราใส่ตรงนี้ เพราะว่าทุกคนพอไม่กินอันนี้ก็
อ๋อไม่กินอันนี้เหรอ
ใส่ไม่ได้
อ๋อชอบแบบนั้นเหรอ
ครับเพราะว่ามีสอง
กินเลย
เพราะผมชอบชีส
กินกิน อยู่นี่จ้ะ มีข่อยเป่าพัดลมผู้เดียวพี่น้อง นี่บางคนถามมาว่า หน้าร้อน ได้เปิดแอร์หรือเปล่าไม่มีแอร์ไม่มีแอร์เย็นนะทุกคนมีแต่แอร์ร้อนก็คือใช้เฉพาะหน้าหนาวเพราะว่าตลอดทั้งปีอ่ะมี3 เดือนที่เป็นหน้าที่ร้อนจริงๆก็คือมิถุนาถึงสิงหานอกนั้นจะหนาวหมดเลยก็เลยไม่มีแอร์เย็นนะทุกคนก็คือเปิดหน้าตรงหน้าต่างเอาเวลานอนก็เปิดหน้าต่างจ้ะเปิดพัดลมมีพัดลม2 ตัวไม่มีใครใช้เลยอเล็กเป็นคนขี้หนาว
เฮ้
ถึงร้อนยังไงก็ยังนอนห่มผ้า
ครับ
ผ้าห่มอยู่ไงทุกคนโอ้ยมื้อนี้ อัน หนึ่งปลาคือเก่าจ้ะ สิบอกว่ามื้อนี้บ่ได้ซื้อบ่ได้จ่ายตลาดเนาะจ้ะไปซื้อเฉพาะกินมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นแค่นั้นเนาะจ้ะวันจันทร์จังสิไปจ่ายตลาดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นวันหยุด ห้างร้านต่างๆเพิ่นปิดจังซี่นะจ้ะแล้วก็ มันเป็นแต่อาหารเก่าๆนะจ้ะทุกคนที่เพิ่นต้องขายให้หมดช่วงนี้นะก็เลยแบบว่า บ่ได้จ่ายตลาดจ้ะ ไปซื้อมานิดๆหน่อยๆจ้ะมื้อเนี้ย ก็ ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่น้ำพริกปลาร้าข่อยแบ่งกินจ้ะ
แม่ยังไม่ได้กิน
ข้าวเหนียวกับมื้อวานจ้ะ
อืม
อร่อย
โอ้
ปลา
ต้องชิมปลา มีปลาสวายกับปลานิล
ใช่
น้องชอบอันไหนกว่า ปลาสวายหรือว่าปลานิล
ปลานิ่น
เนาะ
อืม
เพราะแมทธิวอ่ะจะไม่ชอบมันเยอะๆก็เลยชอบกินเนื้อปลานิลอ่ะจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่แต่ปลาสวายอ่ะจะมีความมันเยอะ
อืมอืม ครับ อืม
ส่วนอเล็กอ่ะชอบกินปลาสวายเพราะ
ก็ไม่
ครับ
ว่าชอบกินมัน
แล้วก็ผมชอบหนัง
ก็ไม่ใช่อยากกิน เนี่ย ปลานิลกับ อันนี้ ที่กิน Du gör den av fisk.
แมงปลา
Nej.
ฮะ
แมงปลา
Nej, men den såsen.
ไม่
Jaha.
อันนี้ที่อันยองชอบ
ตำป่นเหรอ
ปลาทู
อ่ะ
ตำป่น
อืม
ตำป่นปลานิล
อืม
อืม
Du har fisk ใช่ไหมแล้วก็ดู
ใช่ใช่
ใช่ไม่ใช่อยากกิน่ปลานิลกับ
ครับใช
อ๋อ
หนังมันแซ่บไอดี
เหรอ ที่กินวันนั้นเหรอ
อืม
Det där som är lite grön.
ผมคิดถึงปลาทู
Som dopp i, typ.
อืม
นานไม่ ได้กิน
Jag tror det är samma jag pratar om, men kanske inte är det. Jag tänkte på den såsen han pratade om.
อืม
Är inte lite grönaktig? Nej. Lite grön.
Grön.
Är det inte det?
Inte grön.
Det bara
Gröngrå.
ผักชี och spring onion.
Ja, men det är, ja, då är det samma jag tänker på.
อืม
แซ่บบ่แม่
กะหล่ำอันลวกกะหล่ำหนึ่งในแซ่บจ้ะมันออกหวานๆเนาะ
อือฮึ ครับ
อืม
แซ่บอีหลี
อืม
เอามาดู อู้
มื้ออื่นว่าถ้าได้ไปแมทธิวสิมีแข่ง ฟุตบอลนัดสุดท้ายก่อนเพิ่นสิมีอัน holiday นะจ๊ะทีมสิมี holiday 2 อาทิตย์จ้ะ มื้ออื่นถ้าได้ไปก็เดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปมาฝากจ้ะ
อืม
นั่นล่ะ
2 อาทิตย์ มีแค่ holiday 2 อาทิตย์
น่าจะ2 อาทิตย์เนาะแมท
อืม
2 uker นั่นแหละมื้ออื่นก็เป็นแบบ แข่ง
ครับ
ก่อนปิด <laughs> รู้สึก อร่อยเนาะกินอย่างนี้เนาะ อันนี้คือ ไม่ใช่ว่ากินคนเดียวนะทุกคน เดี๋ยวสองหนุ่มก็จะมาจกด้วยเสร็จแล้วนี่ถ้าเหลือก็คือเป็นอาหารของเราพรุ่งนี้ทุกอย่างนี่คือ เหลือนิดๆหน่อยๆนี่จะพยายามกินให้หมดวันต่อไปเลยทุกคนเพราะว่าไม่ทิ้งอาหารเสียดาย <laughs> แพงของแพงมาก
ครับ แพงมาก
เป็นคนไทยจริง
สะพายกระติบข้าวเหนียว
กินเกี่ยมก็ได้
คุณน้ำปลาแดก
ดูมีข้าวเหนียวอันนี้คืออะไรไหม
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกอ๋อ
ปลานิล
แซ่บอีดีเด้อ
จำหลายๆจิ้ม
อืม เดี๋ยวผมจะเอาปลาสวาย
เอาปลาสวาย เอาเลย
อืมโอ้ หนังผมชอบ โอ้ฮอนนี่
ร้อนเนาะ จิ้มน้อยแล้วจะถูกใจ เอาข้าวเหนียวจิ้มอ่ะ
ต้องรู้ว่าชิมรสชาติเป็นยังไง
เราชิมแล้ว
ใช่
ยังไม่ชิม
Men jag såg inte dopp på salladen.
อืม จริงเหรอ
Mm.
อืม
Mm.
อ่ะ ตัวเองยังไม่จิ้มเลย เออ
Mm.
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดหรอกมันมีพริกเขียวเยอะ
Okej. Mm.
อืม
เราชอบปลาสวาย
ชอบปลาสวายก็กินลูก เล่น นี่มันคือความสุขเนาะ
Ja.
อันนั้นอะไร เปิดหรือยังนะ
ครับ ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด เล่นกับใครอยู่นี่ เล่นกับใครอยู่
Yusuf.
โอ้โหยูเซฟมาอีกแล้ว เดี๋ยวมีเพื่อนเล่นกี่คนนี่ กี่คนหนึ่งสองสามสามคน
อืม
โอ้โห ขาประจำเลยเพื่อนอะ
อืม
สามคนนี้
ครับ
โอ้โห
อืม Ja.
ฮะยูเซฟ
Mamma hälsa.
<laughs> โอ้โห ดู
โอเคโอเคโอเค
พากันเล่น ไปเล่นเกมจ้ะ
อือฮึ
นั่นแหละทุกคน ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้เบิ่งขนมขนมหมดมั้ง โอ้กระปุกนี่คือเบาแท้นี่
อืม
ฮะ
อืม
<laughs> นี่ จ้าฝากคลิปไปซ้ำนี่ ความสุขของวัยรุ่นได้เล่นเกมเนาะ หมู่เพิ่นสิมีสามคนจ้ะ เดี๋ยวก็เปลี่ยนมื้อเช้าเช้ามาสิเป็นอีกคนหนึ่ง สายๆมาสิเป็นอีกคนหนึ่ง ค่ำๆบ่ายๆมาอันค่ำๆมาสิเป็นอีกคนหนึ่งเปลี่ยนกันอยู่นั่นแหละสามคน ฮะ นั่นล่ะ